ไม่น่าเชื่อ จันทโครพมีน้ำยาฮะเข้าไปอยู่ในถ้ำด้วยกันหลายเดือน จนเจอเนื้อคู่นะฮะชื่อนางมุจลินที่อยู่ด้วยกันมาเข้าใหม่ประมาณ
นี่ข้าก็อยู่กับนางมุจลินมาได้สักพักแล้ว และข้าก็ไม่ได้ทำให้พวกพี่ผิดหวังเลย ข้าเข้าไปในห้องครั้งแรก
ถ้ำครับถ้ำครับ
ครับฮะ
ถ้ำถ้ำครับไม่ใช่ห้องครับอยู่ในถ้ำ
ข้าเข้าไปในถ้ำครั้งแรก ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ
วันแรกเลยเหรอเนี่ย
ทำไมทำไมเหรอ
นี่ข้าไม่ มันไม่น่าเชื่อที่นางมุจลินฮะใช่
มุจลินถูกต้องแล้ว
มุจลิน จะยอมพ้องกับข้าง่ายขนาดนี้
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าลงไปเมื่อกี้ นั่งลงไปในถ้ำ แล้วเขาก็จับข้านั่งลง เขาก็ยัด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 
ยัดอะไร ยัดอะไร
หมาย หมายถึงยัดไอ้อันนี้เนี่ยอ่า
อ๋อ
นี่ถ้าข้าไม่ นี่ถ้าข้าไม่จับเจ้านั่งลงแล้วข้าไม่ยัดเจ้าเจ้าคงไม่มีลูกถึงปัจจุบันนี้
ฮะ
นี่คือลูกของเรานะมัจจิลิน ข้าคิดว่าลูกของเราทั้งสองคนออกมา มันน่าจะสวยยิ่งแม่มันแน่นอน
หลังจากนั้น จันทโครพจึงได้พานางมุจลินเดินทางกลับเพื่อกลับสู่บ้านกับสู่เมืองเพื่อไปหาพระราชาระหว่างทางนั้น อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดินไปนู่นเออเดินไปนู่น ระหว่างทางนั้นมีนางยักษ์อาศัยอยู่ระหว่างทางผ่านไปเมือง นางยักษ์ ซึ่งไม่เคยมีสามีมาก่อน เชิญนางยักษ์ครับ นางยักษ์มาทางไหนนางยักษ์โอ้ยนางยักษ์คือออกมาปองนี่